Welcome to TurboCar และวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกอนาคตของยนตรกรรม กับ Hyundai Ioniq 5 Electric ปี 2026 รถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาแค่พัฒนาเฉยๆ แต่เปลี่ยนเกมใหม่ทั้งหมดแบบเงียบๆ พร้อมความลับที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่คุณคิดตั้งแต่แรกเห็น โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ และฮุนไดก็เดินหน้าอย่างกล้าหาญ ผสานดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีเหนือระดับและประสบการณ์ขับขี่ที่เหมือนก้าวเข้าไปในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่วินาทีที่คุณแตะปุ่มสตาร์ท ดีไซน์ภายนอกของ Ioniq 5 รุ่นปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์แบบพิกเซล แต่ครั้งนี้ได้รับการปรับแต่งให้โฉบเฉี่ยวกว่า ไฮเทคกว่า และมีความลู่ลมมากขึ้นด้วยเส้นสายใหม่ ไฟเลดแบบพิกเซลรุ่นล่าสุดและองค์ประกอบที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ ทำให้รถดูโดดเด่นทั้งในเมืองและบนถนนโล่งๆ มันเป็นดีไซน์ที่สื่อถึงความมั่นใจ นวัตกรรมและความพรีเมียมในแบบที่ไม่ต้องเสียงดังให้ใครรู้ แต่ทุกคนมองเห็นได้ทันที ภายใต้ความล้ำสมัยภายนอกมีหนึ่งใน ความลับใหญ่ ที่ฮุนไดเก็บไว้ในปี 2026 นั่นคือระบบแบตเตอรี่รุ่นอัปเกรดบนแพลตฟอร์ม eGMP ที่ทำได้ดีกว่าเดิมทั้งระยะทาง ความเสถียรและการจัดการความร้อนแบตเตอรี่ความจุสูงรุ่นใหม่ให้ระยะทางวิ่งที่ยาวไกลกว่าเดิมจนแทบลืมคำว่า กลัวแบตหมด ไปเลยและยังรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ 800 โวลต์ที่สามารถชาร์จได้ในเวลาไม่กี่นาที ไม่ใช่หลายชั่วโมงช่วยให้คุณใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ ขับให้มาก พักให้น้อย เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงปรัชญาการออกแบบแบบมินิมอลที่มีความหมายทุกจุด พื้นห้องโดยสารแบบแบนของรถ EV ทำให้พื้นที่กว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในใช้วัสดุรักโลกคุณภาพสูงพร้อมไฟแอมเบียนปรับได้ตามใจเบาะอัจฉริยะและจอคู่ความละเอียดสูงที่เชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อ ทุกอย่างให้ความรู้สึกพรีเมียมรอบด้าน และที่สำคัญ ยังมีเทคโนโลยีบางอย่างที่ฮุนไดยังไม่ได้โปรโมทออกมา แต่ซ่อนอยู่เพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้ขับ ให้คุณค้นพบได้ทีละอย่างเหมือนเป็นความลับส่วนตัว ด้านสมรรถนะรุ่นมอเตอร์คู่ให้แรงดึงแบบทันใจ นุ่มเงียบและทรงพลังระบบเบรกแบบ Regenerative ที่อัปเกรดแล้วทำให้ขับแบบ One Pedal ได้ลื่นไหลมากขึ้นซอฟต์แวร์อัจฉริยะของฮุนไดปรับการส่งกำลัง การยึดเกาะและการตอบสนองของพวงมาลัยแบบเรียลไทม์ทำให้รถเหมือนรู้ใจคุณไปทีละจังหวะ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือวิ่งทางไกล ก็ให้ความมั่นใจทุกเส้นทาง Hyundai Ioniq 5 Electric ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าแต่เป็นวิสัยทัศน์ของอนาคตที่ถูกจับต้องได้จริงวันนี้ มันคือรถที่ทรงพลังมีประสิทธิภาพหรูหราและเต็มไปด้วยความลับที่รอให้คุณค้นพบ หากคุณพร้อมจะก้าวไปสู่โลกยนตรกรรมยุคใหม่ Ioniq 5 คือจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบที่สุด